วันนี้บรรยากาศดีว่ะ น่าจะมีของสักชิ้นหนึ่ง ห้องนี้น่าสนใจอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย ปืน ว่า อื้อหือ เปรี้ยวปากเลย ขายได้ราคาเยอะเลย
เฮ้ย ลืมของว่ะ เฮ้ย เหี้ย ปืนพ่อกูหาย เฮ้ย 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 ปืนพ่อกูหาย มึงรีบเรื่องแจ้งตำรวจ
ทำไมวันนี้ไม่มีคนมาแจ้งความอะไรหายเลยวะ อีลูกอมมึงบอก เออ เดี๋ยวดูร้านขายตลาดมืดดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง เชี่ย ปืนราคา 2,000 บาทขายถูกๆ ทำไมขายถูกอย่างเงี้ย ต้องจับแล้ว อ้าว ว่าไงครับพ่อหนุ่ม มีเกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
ตำรวจครับ ปืนผมหายครับ
แล้วปืนเป็นไงครับ
มันเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อครับ เดี๋ยวผมจดว่าปืนหายก่อนนะครับ ปืนหาย เฮ้ย เหมือนกันเลย นี่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ปืนแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเป็นปืนแบบนี้เหรอครับ เดี๋ยวผมรับคดีไว้นะครับ รับไว้
แล้วมีโทษอะไรบ้างครับ
อ๋อ โทษก็คือจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับเงินไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ครับ
เดี๋ยวผมรับเรื่องไว้นะครับ รับเรื่องไว้ เดี๋ยวผมติดต่อคุณกลับนะครับ
โอเคครับ
มีของมาขายว่ะ โอ้ย จะได้เงินไหมเนี่ยวันนี้
เดี๋ยวนี้เข้าเนี่ย
มีอะไรมาขายเนี่ย
ได้ของเด็ดมาหวานเจี๊ยบ
เอามาจากไหนเนี่ย
ขโมยมาเนี่ย
ที่ไหน
อยู่โรงเรียน
อ๋อ <laughs> ใช่
น่าจะปืนพ่อของใครไม่รู้ ราคาเบา
ๆ เท่าไหร่
3,000 ได้ไหม
2,000 ได้ไหม 5,000 5,000
โอ้โห 5,000 เลยเหรอ
5,000
เฮียให้ 5,000 เลยเหรอ
โอ้ 5,000 ขาดตัวเลย เอาไป
โอ้โห กำไรผม
อุ๊ย
200
ขอ 20
20 เลย
20 20 บาท
20 เมตร
อุ๊ย สอง
ผมแถมให้สองตัว
มีเหรอ
เอาไหม
เออ
ค่อยโอนมาให้นะเฮีย เดี๋ยว
อันนี้ QR code อันนี้ QR code
ขอบคุณครับเฮีย
เฮ้ย คุณนี่มันคุ้นๆ เนี่ย คุณไปได้มาจากไหน
เฮีย เฮีย เฮียลืมของ
อะไรมาขาย เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าเกิดเรื่อง เฮ้ย ขยับ ขยับ คุณครับ ขยับ หยุด ผมจะจับคุณครับ
เออ กูยังไม่ตายเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ ตอนนี้จับคนฆ่าของเธอแล้วครับ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้คุณต้องมากับเรา อีกคนหนึ่งอะ มากับเรา มากับเรา โดนจับแล้ว โดนจับกุมแล้ว คนนี้ เห็นอะไร พวกของฉันมา เห็นมีที่แน่ นะครับ นี่ก็จบกันแล้วนะครับ เรื่องสมมุติที่พวกเราแต่งขึ้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาตามหลักความเป็นจริงนะครับ การที่รับของโจรมามีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีนะครับ หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หนักสุดคือโดนเย็ดตูดนะครับ สวัสดีครับ